สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nirvana Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่ ครูบาอาจารย์ต้องการที่จะให้คุณรู้เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นเรามาขออนุญาตขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ เทพเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษา ท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะคะ ขออนุญาตดู ทำนายนะคะ ขออนุญาตทำนายนะคะ เรื่องความรักของท่านที่มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะคะ ท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอให้คำทำนายและคำตอบนะคะ ตรงตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วย Romance Angel นะคะ ความรักของคุณที่ท่านต้องการที่จะ ว้าว โอเค ออกมาเลยนะคะ อืม <laughs> Amazing นะคะ Release your ex กับ Calling your soulmate นะคะ บางท่านนี่กำลังปรารถนานะคะ ปรารถนาที่จะให้ความรักเข้ามานะ คุณกำลัง manifest นะคะ กำลังดึงดูดความรักเข้ามานะ บางท่านเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ฉัน <laughs> ต้องการที่จะ ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง ไม่ว่าจะวางสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะ วางคนที่อยู่ข้างๆเราที่ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ ความผูกพันที่ไม่ได้ตอบโจทย์ หรือว่า วางในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเหนื่อยมากเลยตอนนี้นะคะ ต้องการมองหาความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเราแล้วนะคะ บางท่านนะ ก็เดี๋ยวขอดูต่อนะคะว่าท่านครูบาอุ๊บโอเคอ่าฮะ อะไรนะคะเนี่ย เอ่อ it could be the one นะคะ แล้วก็ love yourself first นะคะอ่าฮะ ดูเหมือนว่า ไพ่จะออกมาได้แบบว่า opposite กันมากเลยนะคะ Calling your soulmate นะคะ you need the it could be the one นะคะอ่า love yourself first นะคะ แล้วก็ เอ่อ separation อืม Time apart from your partner on horizon โอเค ตามที่ไพ่ออกมานะคะ รู้สึกว่าจะเป็น energy ของเอ่อ ขออนุญาตนะคะท่าน energy ของเอ่อ <laughs> การตามหานะ การตามหาแล้วก็ อาจจะเป็น energy ของ เอ่อ คิดว่าน่าจะเป็นคู่ Twin Flame หรือคู่เอ่อคู่บุญบารมีนะคะ เพราะว่าเอ่อ Release your your ex นะคะอ่าสิ่งที่กำลัง อ่าก็เลยคะเอ่อ ดึงนะคะดึง ดึงคู่ของคุณไว้นะคะ ดึงคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เขากำลังอาจจะอาจจะนะคะอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถมาหาคุณได้นะ อันดับแรกนะคะ สองนะคะ คุณเอ่อ คุณเป็นคนที่ตอนนี้มี อะไรคะ งานนะคะ งานหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ดึงคุณไว้อย่าง อย่าง อย่างทำให้คุณเหนื่อย เหนื่อยมากเลยนะคะ เหนื่อยมากเลย ดู soulmate เข้ามาข้างหลังนะคะ ก็เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเหนื่อยมากเลยตอนนี้ เหนื่อยกับสถานการณ์ เหนื่อยกับทุกอย่างเลยนะคะ แล้วคุณต้องการความรัก คุณต้องการความรักเข้ามา อย่างน้อยเนี่ย ถ้าคุณมีความรักเนี่ย คุณก็จะทำให้สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้นะคะ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในความรู้สึกของน้านะว่าสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณได้มีคนรักเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะ อ่า อ่า ครูบาอาจารย์ต้องการที่จะบอกคุณนะคะว่า ว่านะคะ ว่าคุณต้องรักตัวเองเป็นก่อนนะ อ่า คุณต้องรักตัวเองเป็นก่อน แล้วคุณก็จะได้เจอนะคะ คุณจะรักตัวเองเป็นก่อนนะ อ่า รักตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าคุณ ถ้าคุณจะดึงดูดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาตอนนี้นะ เอ่อ ความรักเข้ามาตอนนี้ตอนที่คุณยังรักตัวเองไม่เป็นเนี่ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่ เอ่อ เขาเองเขาก็ยังรักตัวเองไม่เป็นเหมือนกันนะ การที่เราหวังว่าจะมีสิ่งนี้เข้ามาช่วยเราเนี่ย โดยการที่เรายังไม่ช่วยเหลือตัวเองก่อนเนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ อ่า อ่า มันจะไม่ สิ่งที่เข้ามาจะไม่เสถียรนะคะ ไม่ ไม่ได้มั่นคงนะ ไม่ได้ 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 เอ่อ ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรา เราได้มาอยู่แล้วนะ อ่า ถ้าเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็นนะคะ เอ่อ เติบโตให้ได้ด้วยตนเองก่อนนะคะ ไม่ ไม่ ไม่หวังว่าใครจะมาช่วยเรานะ ช่วยตัวเองให้ได้นะคะ เอ่อ ความรักของคุณเนี่ยที่จะเข้ามาในครั้งหน้าเนี่ยนะ หรือว่า เอ่อ กำลังเดินทางเข้ามาเนี่ย เอ่อ คุณจะมี energy นะคะ ที่สามารถที่จะดึงดูดคนคนนั้นน่ะ คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะ เข้ามา ถ้าณตอนนี้ถ้าคุณเป็นอารมณ์ที่ว่าฉันต้องการ ฉันต้องการ ฉันต้องการนะคะ ฉันต้องการ ฉันต้องการ เข้ามา ฉันต้องการ อะไรเงี้ย เอ่อ คุณจะไม่ได้สิ่งสิ่งนั้น ถึงคุณจะได้เนี่ย คุณจะดึงดูดคนที่อาจจะเป็น เอ่อ เอ่อ karmic partner นะคะ คนที่ไม่ใช่คู่ของคุณแท้ๆเข้ามานะ เพื่อที่จะมา เอ่อ เอ่อ มาสร้าง สร้าง สร้างสิ่งที่ไม่พึงปรารถนามากยิ่งขึ้นนะ เอ่อ ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกคุณว่าให้คุณ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้นะ ที่คุณทุกอย่างแบบว่ามันประดังประเดเข้ามาในชีวิตคุณมากเลย แล้วก็คุณไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตนเอง หรือว่าคุณท้อมากเลยเนี่ยนะคะ ก็ท่านบอกว่าให้ ให้ ให้เรียนรู้นะคะ ให้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ วางทุกอย่างลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เอ่อ ทำไปนะคะ ค่อยๆทำไป แล้วก็ เอ่อ ยึดตัวเองเป็นหลักนะคะ นะคะ เราเท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้นะ อัตตาหิตอัตโนนาโถนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ เอ่อ ถ้าเราไปหวังพึ่งคนอื่นนะคะ ที่จะเข้ามาเพื่อที่ทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่มีทางที่เป็นไปได้นะ เอ่อ ถ้าเรารักตัวเองเป็นเนี่ยนะคะ เราจะสามารถที่จะ เอ่ คนที่เขารักตัวเขาเองเป็นเนี่ยก็จะเข้ามาในชีวิตเราพอมารวมกันปุ๊บเนี่ยทั้งสองคนก็จะเรียนรู้ว่าเออความรักจริงๆมันเป็นยังไงนะคะก็มันจะเข้ากันได้แล้วมันก็จะไปด้วยกันได้ดีนะคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในอนาคตของคุณเนี่ยนะคะตอนเนี้ยถ้าคุณรักตัวเองเป็นแล้วนะอ่ารักตัวเองเป็นแล้วนะคุณก็จะสามารถที่จะดึงดูดนะคะดึงดูดนะคะคนที่เป็นคู่แท้ของคุณเข้ามาได้อย่างชัดเจนนะอ่ามันเป็น the uh this could be the one นะคะคุณต่อไปนะที่คุณจะผ่านสถานการณ์นี้แล้วนะถ้าคุณผ่านสถานการณ์ที่คุณรักตัวเองเป็นแล้วนะคะให้อภัยกับสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะแล้วก็ใช้อยู่กับลมหายใจนะคะอยู่กับลมหายใจแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในในปัจจุบันที่คุณเป็นนะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องแบกต้องหามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องเผชิญอยู่ณตอนเนี้ยที่มันย่อท้อทำให้คุณลำบากใจมากเลยนะคะสับสนไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยคือคุณสามารถที่จะ เอ่อ อยู่กับปัจจุบันนะไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตนะคะว่าจะเป็นยังไงให้รักตัวเองให้เป็นซะก่อนนะคะวางอารมณ์ให้ถูกนะอยู่กับปัจจุบันทำทำสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเราให้ดีที่สุดเท่านั้นนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนไปสำหรับคุณเข้ามาก็คือคุณสามารถที่จะ ดึงดูดคู่แท้ๆของคุณมาได้นะคะเพราะว่านี่ออกมาเลยค่ะว่าเอ่อ soulmate นะคะอันนี้ก็ soulmate soulmate นะคุณสามารถที่จะดึงดูดเข้ามาได้เลยนะคะเอ่อมันมันเป็นสิ่งที่เป็นเป็นเขาใช้ว่าจะเป็น หลักความจริงนะคะหลักสัจธรรมนะ คนที่เรายังต้องพบเจอคู่กามิกที่คู่ที่ยังต้องมาใช้เวรใช้กรรมนะคะ <coughs> ใช้คำนี้เลยนะ <coughs> มี up and down up and down ตลอดเวลาเนี่ยนะคะก็ จะเป็นคนที่เราก็ต้องรู้นะคะว่าเราเองเราก็ยังคงไม่เสถียรหรอกเราถึงได้มีคู่ที่ไม่เสถียรแบบนั้นนะ แต่ว่าคู่ที่จะเป็นคู่แท้สำหรับคนที่มีจิตใจดีแล้วนะคะรักตัวเองเป็นแล้วเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่เข้ามาและเพื่อที่จะสนับสนุนกันไปในอนาคตภายภาคหน้าอย่างมั่นคงนะคะ ทีนี้มาขอมาดูต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ คนต่อคนที่จะเข้ามาหาคุณนะหลังจากที่คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็นแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะไม่ต้องรอใครแหละตัวนี้แหละถ้าคุณมีความสุขกับทุกวินาทีที่คุณเป็นนะไม่ว่าอะไรข้างหน้าจะเป็นอะไรก็แต่ฉันจะมีความสุขกับฉันตัวเองเป็นเนี่ยก็สิ่งสิ่งนั้นจะเข้ามาคนคนนั้นจะเข้ามาได้เร็วขึ้นนะถ้าคุณยังกุ้มยังเครียดยังหาทางออกไม่เจอยังคิดว่าคุณจะพึ่งพาอาศัยคนอื่นเนี่ยนะคะก็มันก็จะไม่เข้ามาแบบนั้นหรอกนะคะคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะมัน เห็นอย่างได้ชัดนะว่าจะเป็นคนที่ คุณเขาเรียกคะไว้วางใจได้นะคะคุณจะเป็นอารมณ์ที่คุณจะเป็นเด็กเด็กเลยฮะเด็กเหมือนกันเลยนะ <coughs> คุณจะเป็นอารมณ์ที่ว่าเราไปไหนเราก็จะมีความสุขสนุกสนานตลอดเวลาด้วยกันนะคะ คนที่เข้ามาต่อไปนะ เป็นคู่ที่แบบว่ามีทั้ง เอ่อ passion นะคะ มีทั้ง เอ่อ เอ่อ การเล่นเหมือนเด็กๆนะ อ่า การที่แบบว่าเป็นความสดใสร่าเริงของเด็กๆที่เรามาเจอกันนะ แค่ แค่ให้คุณไว้ใจนะ trust นะคะ ไว้ใจในสิ่งที่มันจะเข้ามานะ อ่า ไว้ใจในสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะ stay optimistic about your love life นะคะ มาเห็นไหม children นะคะ free yourself นะคะ true love เห็นอย่างได้ชัดว่าสิ่งที่เป็นเรื่องเป็นราวนี่คือบอกเลยว่าถ้า <coughs> ขอแค่นะคะ ขอแค่คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความคิดของคุณเนี่ย ให้ เอ่อ มีความสุขกับตัวเองได้ตลอดเวลานะ เอ่อ ไม่ว่าคุณเผชิญอะไรอยู่นะคะ คิดไว้แค่ว่าเราเผชิญมันเพื่อที่เราจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เอ่อ วันนี้มันไม่ใช่มีแค่วันนี้นะคะ มันมีเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นวันนี้อีกนะคะ ก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็จะ เพราะว่าวันนี้มันก็ไม่อยู่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีวันอื่นมาเพื่อที่เป็นวันนี้อีกนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้รู้ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย มันจะผ่านไปอย่างแน่นอนนะ มันจะผ่านไปอย่างแน่นอน แล้วก็ไว้ใจว่าความรักของคุณเนี่ยในอนาคตจะเข้ามา อ่า จะเข้ามาเร็วหรือช้าเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเลย ถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานของคุณให้เสถียรนะคะ รักตัวเองเป็นนะ รักตัวเองเป็น แล้วก็ เอ่อ มีความสุขได้ด้วยตัวเองตลอดเวลาเนี่ย อ่า คุณก็จะสามารถดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาได้เร็วขึ้นนะ อ่า ท่านถึงเนี่ย เอ่อ เอ่อ ครูบาอาจารย์ถึงได้บอกว่า ถ้าเรานะคะ เรา เอ่อ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้นะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยนแล้วก็ ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเนี่ย สภาพแวดล้อมเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้ดีที่สุด รักตัวเองให้ดีที่สุด มีความสุขกับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้ว แล้วสิ่งรอบข้างคุณก็จะเปลี่ยนนะคะ เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าคุณเปลี่ยนแล้วนะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นนะคะ ขออนุญาตดูนะคะว่า เดี๋ยวขอใช้ ใช้อันนี้แล้วกันนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ถ้า เอ่อ ผ่านไปได้แล้วนะคะ ถ้าผ่านจุดจุดนี้ไปแล้วนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้คะ วุ๊บ โอเค ครูบาอาจารย์มาเลยนะคะ The Hierophant ค่ะ ครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะ ท่านบอกว่าท่านอยู่กับคุณนะ อ่า ท่านจะบอกว่า อ่า สิ่งสิ่งนี้ต่อไปนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนไปได้ โห มาจริงๆนะ การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามานะ ถ้าคุณผ่านจุดจุดนี้ไปได้นะ การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเปลี่ยนแปลงไปทางไหนนะคะ ท่านเจ้าขา ถ้าสถานการณ์นี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เรารักตัวเองเป็นแล้วนะคะ เรายืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วไม่พึ่งใครนะคะ เอ่อ สิ่งใดจะเกิดขึ้น โอ้โห เอ่อ เขาคนนั้นค่ะ เขาคนนั้นก็จะเข้ามานะคะ อ่า นะคะ เขาคนนั้นจะเข้ามานะ อ่า เขาคนนั้นจะเข้ามานะคะ คนที่คุณ เอ่อ มี passion แล้วก็ เอ่อ คนที่ เอ่อ มีความรักให้คุณอย่างจริงใจเลยนะ จะเข้ามานะ นำนะคะ นำของขวัญนะคะ นำความรู้สึกที่แท้จริงของเขามานะคะ ขี่ม้านำมาเลยนะ สิ่งสิ่งนั้นก็จะเข้ามานะคะ <laughs> มันเป็นคู่ของคุณเลยนะคะ ที่ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ นี่คือคู่ของคุณเลยนะ เขาจะมานะคะ เขาจะเข้ามา playfulness นะคะ เป็นความรักที่แบบว่า เอ่อ มั่นคงและถาวร แล้วก็เป็นคู่ที่ เอ่อ เคยเจอกันมาแล้วนะคะ เป็นท่านอาจจะเป็นไปได้ บางคนบางท่านก็อาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติเรานะคะ ที่จะวนกลับมานะคะ เอ่อ โซลเมทของคุณนะ เอ่อ ถ้าผ่านสถานการณ์นี้ไปแล้วนะคะ แก้ เอ่อ รักตัวเองเป็นแล้ว สิ่งใดจะเกิดขึ้นต่อไปคะ โอเค นะคะ เราจะต้องไม่ยึดติดกับ emotional นะคะ อ่า ก็จะเดิน เดินออกไปจากปัญหานี่แหละ เดินออกไปจากความรู้สึกที่ไม่ตอบโจทย์เราแล้วนะคะ แล้วก็จะนะคะ ขออนุญาตนะ ไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้โห สงบนิ่งเลย <laughs> นี่เขาท่านบอกมาเลยนะคะว่าถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องอยู่กับอารมณ์สมาธิเลยนะคะ อันนี้นะ ความรักของคุณ เอ่อ นี่คู่ Twin Flame ชัดๆเลยนะคะ นะคะ ท่านออกมาว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คุณก็จะได้ ได้ ได้ ได้ออกไปจากความรู้สึกแย่ๆ จากการทำสมาธินะ อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันนะคะ อ่าฮะ สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมานะ มันจะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ เฉลิมฉลองนะคะ มาเลยนะคะ เฉลิมฉลองมานะคะ จะเข้ามาอย่างเร็ว ก็จะเป็นยังไงต่อไปคะท่าน ถ้าหลังจากที่ผ่านอันนี้ไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านการทดสอบไปแล้วนะคะ ผ่านการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็นแล้ว สิ่งใดจะเกิดขึ้นคะ หลายๆท่านนะ หลายๆท่านนะ เอ่อ สิ่งสิ่งนี้อาจจะเป็น เอ่อ คู่ของคุณที่กำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะคะ อ่า ก็อันนี้อาจจะเป็นตัวคุณนะ อันเนี้ยเพราะคุณเสถียรแล้วนะ อันนี้จะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะ จะเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันก็ไม่ง่ายสำหรับที่เขาจะผ่านได้นะ แต่ว่าสิ่งที่ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นใคร คนนั้นเป็นใครเนี่ย ให้กำลังใจเขานะคะ ส่ง เอ่อ เอ่อ เขาเรียกส่งกระแสจิตนะ ให้ความ เอ่อ เมตตากรุณากับเขานะคะ เอ่อ ให้เขาผ่าน ให้กำลังใจเขา ให้เขาสามารถที่จะผ่านอุปสรรคขวากหนามไปได้ เพื่อที่จะมาเจอคุณนะ อ่า อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าผ่านสถานการณ์นี้แล้วจะเป็นอย่างไรคะ เอ่อ ก็ใช้ว่า เอ่อ ทำสมาธินะ อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันนะคะ โอ้โฮ เมื่อกี้จับแล้วก็ยังมาอีกนะคะ อ่า ความเข้ามาอีก ความสำเร็จก็จะเข้ามานะ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะจบลงนะคะ อันนี้ใต้สำรับนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันจะจบลง ปัญหาทางด้านเรื่องความรักเนี่ยก็จะจบลงนะ อ่า จบลงเพื่อที่จะ เอ่อ มาสามารถที่จะมีการติดต่อสื่อสารมาใหม่นะคะ มา reunion กันได้นะคะ มาพบเจอกันได้นะคะ การเดินทางก็จะมานะคะ การเดินทางก็จะมานะคะ ชัยชนะที่คุณจะได้รับของความรักของคุณในครั้งนี้นะ ก็จะมา โอเค perfect ค่ะ คิดว่าน่าจะจบแล้วนะคะ ทุกอย่าง perfect มาก The World มาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือบางท่านเนี่ย หลังจากเนี้ยอาจจะคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ เอ่อ อาจจะอยู่ระหว่าง เอ่อ ประเทศเลยนะคะ ข้ามประเทศกันเลยนะ เอ่อ เพราะ The World มาเห็นไหมคะ เห็นไหม เอ่อ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะ นะคะ จุดจุดนี้นะคะที่ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ เอ่อ ผ่านนะคะ ต้องเชื่อมั่น ต้องเชื่อมั่นว่าความรักที่ดีจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ จะ จะ เอ่อ เราไม่ give up นะ อ่า แล้วสิ่งที่ให้บอกว่าสิ่งที่คุณ ถ้าคุณยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอความรักของคุณเนี่ย แสดงว่านะคะ แสดงว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เรายังไม่พร้อมที่จะให้ความรักเข้ามานะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆที่มันทำให้คุณยังไม่พร้อมที่จะรับคนคนนั้นเข้ามา หรือว่าคนคนนั้นเองก็ เอ่อ อาจจะสลับข้างกันได้นะคะ หรือว่าคนคนนั้นที่คุณรอคอยเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเข้ามา ก็เพราะว่า เอ่อ เอ่อ เขาเองเขาก็ยังไม่เสถียรนะคะ คุณเองคุณก็ยังไม่เสถียรเรื่อง เรื่องการรักตัวเองให้เป็นนะคะ ก็ เอ่อ อาจจะเป็นหลายๆอย่างนะ ทางด้านการงานก็ได้ การเงินก็ได้นะคะ ที่ยัง เอ่อ ยัง เอ่อ ติดขัดอยู่ ยังไม่ ยังไม่มีความแน่ชัดอยู่เนี่ย ก็สิ่ง สิ่งนี้นะคะ ที่ ที่ยังไม่แน่ชัดเนี่ย มันทำให้ energy ของทั้งสองคนเนี่ยยังมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ รักตัวเองให้เป็นนะ เอ่อ love yourself first รักตัวเองให้เป็นนะคะ อยู่ตัวเอง อยู่กับตัวเองให้มีความสุขนะคะ เอ่อ สิ่งใดเข้ามาก็รู้ว่าเราต้องผ่านได้อย่างแน่นอน มั่นใจอะ มั่นใจว่าเราต้องผ่านได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เติบโตด้วยตัวของตนเองนะคะ อัตตาหิตอัตโนนาโถนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ อยู่ด้วยมีความสุขให้ได้ แล้วก็เรารู้ได้ว่าเราต้องผ่านได้แน่นอน แล้วณวันนั้นนะคะ คุณก็จะได้เจอ soulmate ของคุณ แล้วก็คุณสามารถที่จะเรียก เรียกนะ ใช้ manifest นะคะ เอ่อ อธิษฐานจิตให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยนะ ก็อันนี้คือ เอ่อ สิ่งที่ฉันต้องการที่จะบอกเกี่ยวกับความรักของคุณนะ เอ่อ กับท่านที่มารับชมรับฟังคลิปของน้าในวันนี้มี เอ่อ เอ่อ แรงดึงดูดที่จะเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็คลิปนี้ของคุณนะคะ เอ่อ ใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ แล้วก็สิ่งที่ เอ่อ น้าได้อ่านไปก็คือทุกอย่างที่ออกมาคือ เอ่อ อ่านตามไพ่เลยนะคะ แล้วก็เป็น เป็นสิ่งที่ เอ่อ ครูบาอาจารย์ดลจิตให้นะ พูดแบบนี้ทำแบบนี้นะคะ ก็สิ่งนี้นะเป็น เป็น เป็นการเรียนรู้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อ ต้องการได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะเผชิญในสิ่งที่ดีนะเปลี่ยนจิตของเราก่อนนะฝึกจิตของเราให้ขัดจิตของเราให้สะอาดนะคะสะอาดสะอาดในระดับหนึ่งที่เราเราทำได้นั่นแหละนะคะในการปฏิบัตินะคะทานศีลสมาธินะคะภาวนาเนี่ยทำให้จิตเราเนี่ยสงบนะเยือกเย็นนะคะณตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีความเมตตามากขึ้นนะมีความรักรักในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นนะสิ่งนั้นแหละหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันก็จะเข้ามานะก็มันมีพื้นฐานแค่นี้เองนะคะที่เราทำพูดพูดได้นะก็ทำทำยากไหมบางคนคิดว่ามันยากมากเลยการที่เราจะฝึกจิตตัวเองนะคะทานนะคะการให้ทานนะให้ความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ศีลนะคะถ้าเราไม่เบียดเบียนใครนะคะก็ไม่ให้ใครเบียดเบียนเรานะ ก็ศีลครบนะคะทั้งกายวาจาใจนะคะมีแต่คำพูดที่ออกไปมีแต่ความดีนะคะมีแต่ความเมตตามีแต่ความรักให้แต่ละคนสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะแล้วก็นะคะภาวนาจับภาวนาไว้นะคะสิ่งใดที่มันจะเข้ามากระทบใจคุณก็ให้ใช้คำภาวนาคำภาวนาเนี่ยคำภาวนาอะไรก็ได้ที่ที่ง่ายสำหรับเรานะคะถ้ามาทางพุทธก็พุทโธง่ายๆนะคะถ้าไม่เคยภาวนามาก่อนนะคะแต่ถ้าถ้าคุณเคยภาวนามาก่อนก็ตัวไหนก็ได้นะคะที่คุณชอบและคุณรักนะคะก็จะสิ่งสิ่งนั้นแหละที่คุณจะจับไว้นะคะจับไว้แล้วก็ นำมานะคะทำให้จิตของเราเนี่ยทำให้จิตของเรามีความสุขแล้วก็เยือกเย็นลงนะคะเราก็จะมีความเมตตามากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งใดที่มากระทบเราเนี่ยมันก็จะยากมากขึ้นเพราะว่าจิตของเราเนี่ยเงียบและสงบลงแล้วก็เยือกเย็นลงนะคะก็อันนี้นะคะก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้ผ่านสิ่งนี้ให้ได้นะขอให้ผ่านสิ่งนี้ให้ได้รักตัวเองให้เป็นนะคะผ่านอุปสรรคขวากหนามทางด้านของคุณให้ได้ร้อยแล้วก็สิ่งสิ่งที่ จะเป็นความรักที่แท้จริงของคุณจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะคุณอาจจะได้เดินทางรอบโลกกันด้วยกันเลยนะคะอาจจะเป็นความรักที่มีความสุขมีความสุขแล้วก็มี เล่นด้วยกันเหมือนเด็กๆได้เป็นเหมือนกับความรักครั้งแรกใหม่ๆที่บอกว่ามีแต่ความสุขอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็ รวมด้วย passion นะคะมาทุกอย่างเลยนะได้สุขสมหวังทุกอย่างก็ ขอให้นะคะความ สมความปรารถนาทุกอย่างนะพรใดอันประเสริฐนะได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะก็ขอให้พรนั้นสำเร็จกับคุณณกาลบัดเดี๋ยวนี้เลยนะคะก็กราบขอบคุณนะคะก็ถ้า ชอบแล้วก็ ต้องการที่จะ สนับสนุนนะคะช่องของณให้เติบโตมากยิ่งขึ้นก็ ง่ายๆเลยค่ะฟรีค่ะ plus like แล้วก็ follow นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ